นี่มาอีกแล้วครับท่าน นี่ไง ว่างจัด ว่างก็ทึกถึงแต่ปลาเค็มร้านนี้เลยอ่ะ วันนี้มีปลาอะไรน่ากิน โอ้ตัวเก่ง ตัวเก่งค่ะ ลูกสาวมาทีไรก็นี่เลยอะร้านปลาเค็ม อืม
เท่าไหร่คะโลนึงเหรอ
ไอ้นั้นปลาอะไรอ่ะ ตัวยาวๆปลา ปลาสละ ปลาสละ อย่างนี้ปลาจัว อืมมีร้านปลาตา อืม
มีเจ้าของแล้วใช่ไหมเนี่ยปลาสละ
ไม่มีอะไร
อ๋อ
ควรไม่เนี่ยจะต้มก่อน
อ่าโอเค
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
เก้าสิบแปด ปลาแรก
ปลาแร่
แรก
ตัวเก่งแร่อ๋อ หวานเหรอ ปลาหวานปะ
นี่เอาไหม
เหรอ
ไอ้สีกระเจี๊ยบ
เหรอ
ครึ่งโล
ปลาไม่ลองเอาตัวเก่งแร่ไปกินมั่ง ลองไหม หรือไม่อร่อย หรือไม่ชอบ ไม่ชอบมากกว่า นี่สีเสียดค่ะ